นี่กล้วยหอมน้องนาชากินกล้วยโชว์หน่อยกล้วยนี่กินยังไงคะ
นี่ ก็อะไรเหมือนกล้วย
อร่อยไหมกล้วย ดูมือเห็นไหมเธอว่าตัวเต็มไปหมดเลย มีขาอีกนะเธอว่าที่ขาอีกเพียบเลย ยังมอม
เหมือนกล้วยใช่ไหม
ชิม มาฉีดเองเลยหนูฉีดเข้าตา
มันเหมือนกล้วยธรรมดา
เปรี้ยว
เรียกตรงไหนอะ
กล้วยอะไรเปรี้ยว เอาปิดฝาปิดฝา
อร่อยนะ
ชีวิตเคยมีอะไรไม่อร่อยมั้งคะ
แค่ ก็ ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นขนมก็อร่อยหมดเลย
เมื่อวานจะจับขัดมือยังไม่ได้จับเลยลืมเลย ตกลงกันแล้วด้วยว่าเดี๋ยวจะจับเธอขัดมือออก
น่า
เธอบอกสวยดีเนี่ยสวยตรงไหนอ่ะพี่ๆดูที่เธอสวยตรงไหน
เป็นน้ำ
มีเขียวๆดำๆเลยเห็นไหมมีเขียวๆดำๆตรงนี้ด้วย เธอบอกว่าไม่เคยขัดเธอบอกว่าสวยดี
เป็นเน่า
อ่ะกินใหม่กินใหม่
เชียโซ่มาทำอย่างนี้แล้วก็ เอาอย่างนี้ออกแล้วก็ฉีด ให้ปากหอม
นะทุกวันนี้ปากเหม็นใช่ไหม
ไม่ใช่แค่ให้ปากมันเหมือน กล้วยหอมเหมือนกล้วย
แม่บีลงภาพที่ Facebook Fanpage น้องนาชาถือกล้วยแม่บีบอกว่ากล้วยเน่า
ไม่ใช่อ่ะอันนี้กล้วยสด
ฮะ
อันนี้กล้วยสด
กล้วยสด
ไม่รู้คืออะไรแต่ว่า กล้วย
ไม่รู้ความหมายเราสดนี่ไม่รู้ใช่ไหมว่าหมายความว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
สดก็หมายถึงว่ากล้วยใหม่ของใหม่เนาะคนอะไรมาเป็นเต็มเลย
หนูก็พูดถูกมากล้วยสดใช่ไหม
แต่แม่ว่า
นี่หนูไม่รู้เลย
มาว่ามันกล้วยเน่านะ เพราะมันเปรี้ยวปีเลยอ่ะฉีดฉีด
ทำไม
ฉีดต่อฉีดต่อ
มันแค่เปรี้ยวเพราะมันเป็นขนม ขนมมันก็ต้องเปรี้ยว แล้วมันกล้วย
ชื่นใจไหม
ชื่นใจ มันกล้วย